สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคม 2568 นะครับมวยไทย7สีแข่งขันกันที่ห้องส่งช่อง7สีเหมือนเดิมนะครับเริ่มแข่งขันกันในเวลาบ่าย 2 ครึ่งและก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนมวยได้รุ้นได้เชียร์กันทางช่อง7สีในเวลาบ่าย 2 ครึ่งเช่นกัน แฟนมวยท่านใดอยากลุ้นอยากเชียร์ศึกมวยไทย7สีนะครับไปลุ้นไปเชียร์ได้กับมวยพักยก2 4ครับมวยพักยก2 4ครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามเปิดในเวทีทุกวันทุกช่องทุกเวทีบริการดี มาตรฐานมั่นคงปลอดภัยสนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยก2 4 add ไลน์ไปที่ @py24 @py24 มวยพักยก24ขอบคุณด้วยนะครับที่ช่วยค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ขอบคุณครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันระหว่างแสนศึกสราชภูมิเจอกับผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรในพิกัด102 ปอนด์ แสนศึกนะครับนักมวยดาวรุ่งจากสารคามซ้อมที่สราชภูมิอายุ14สูง163เป็นมวยขวานะครับประเภทมวยเข่าเปิดเกมเดินสัตว์แข้งต่อยหมัดเตะขวาต่อยขวารุนแรงวงในล็อกลัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงกดคอ ดันแทงนะครับ สู้ดีใจเกินร้อยฟอร์มสด6ไฟหลังชนะรวดล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรมั่งมีออูดอุดรในศึกเกียรติเพชร19 กรกฎาคม 2518 ต่อ101 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก2ฟ้าเพชรเกียรติจำรูนที่เวทีมวยปทุมเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2518 ต่อ102 ปอนด์ส่วนผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรนะครับมวยอุตรดิตถ์ซ้อมเพชรเกียรติเพชรอายุ16สูง165เป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือดีนะครับมีทุกลูกมีทั้งนอกมีทั้งในเตะหนักต่อยแรงนะครับฟันศอกคมวงในปั้มตีดีล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรสิงห์ขอนสสมานกาเมนที่ช่อง7ต่อย103 ปอนด์เมื่อวันที่6 กรกฎาคม 68 แล้วก็ชนะน็อกยก2โอเล่ ราวีมวยไทยที่ช่อง7สีต่อย103 ปอนด์ คู่นี้กระดูกประสบการณ์ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรจะได้เรื่องของหน้าเสือสภาพแวดล้อมและก็ได้ลูกหนักลูกแรงนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะแสนศึกสราชภูมิไปได้เปิดหัวมวยไทย7สีสัปดาห์นี้ครับ ไปต่อกันที่คู่ที่2ของการถ่ายทอดสดพิกัด123 ปอนด์เป็นการเจอกันอีกครั้งของ F35 ราชานนท์เจนกับพรพิทักษ์สราชภูมิสภูมิพัฒน์นะครับ F35 นักมวยจากบุรีรัมย์ซ้อมที่ราชานนท์อายุ18สูง171เป็นมวยกระดูกดีต่อยไม่นานถนัดซ้ายประเภทจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงเหลี่ยมตัวดีหมัดคมศอกคมแต่ก็เป็นประเภทท่าทนอดทนไม่ดีโดนไม่ค่อยได้เหมือนกันล่าสุดเพิ่งจะผัดแพ้ชนะมากับพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์นะครับครั้งแรกชนะที่อ้อมน้อยในศึกเกียรติเพชรและครั้งต่อมามาแพ้ที่ราชดำเนินต่อย123 ปอนด์ส่วนพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์คู่ปรับเดิมมวยกระบี่อายุ22สูง170ซ้อมที่สภูมิพัฒน์เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงในปั้มตีเหนียวแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดก็ผัดแพ้ชนะกับ F16 ราชานนท์มาตามที่บอกไป นะครับกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงรูปร่างสูสีนะครับคู่นี้มุมมองผมผู้ชนะคาดว่าจะเป็น พรพิทักษ์สภูมิพัฒน์นะครับฝีมือเป็นรองหน่อยแต่ว่าลูกแข็งแกร่งแข็งแรงดีกว่าการยืนระยะดีกว่าน่าจะย้ำแค้นเอาชนะ F35 ราชานนท์ไปได้อีกครั้งแบบสนุกครับ และก็คู่รองน้องคู่เอกสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างโจเซฟจิตเมืองนนท์กับเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรในพิกัด155 ปอนด์โจเซฟนักมวยสโลวาเกียแต่ว่า มาใหญ่ทำมากินที่เมืองไทยเป็นร่วม10 ปีแล้วนะครับ ซ้อมค่ายมวยจิตเมืองนนท์ครับตอนนี้อายุ 20 สูง 175 เป็นมวยถนัดซ้ายประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีอาวุธมีทุกลูกนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในดักเตะซ้ายต่อยซ้ายก็ได้วงในมีขวางแทงมีปั้มตีมีหมัดมีศอกเสริมนะครับล่าสุดชนะคะแนนใจเพชรสิงห์มาวินในศึกท่อน้ำไทย147 ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนเพชรธงชัยสสมหมายในศึก RWS 143 ปอนด์ส่วนเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรหรือว่าเพชรสามารถกำนันติ่งชุมแพ นักมวยจากจันทบุรีซ้อมเพชรเกียรติเพชรอายุ 27 สูง 178 เป็นมวยรูปร่างสูงยาวใหญ่นะครับประเภทฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเหมือนกันดักเตะดักต่อยได้เปิดเกมเดินเตะเดินต่อยได้วงในปั้มตีแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดชนะคะแนน รามทินมานาฟี่ในศึก RWS ต่อย 143 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนอันฟี่สอเดชะพันธ์ในศึกมวยไทย7สีต่อย 154 ปอนด์นะครับ คู่นี้กระดูกประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงเก๋าเกมต่อยมานานทั้งคู่และก็หน้าเสือแข็งทั้งคู่ผู้ชนะครับผมมองไปที่โจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับอาวุธหนักอาวุธแรงแล้วก็หลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีนะครับการผ่านมวยดีน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรไปได้ครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างพันศักดิ์ววันทวีเจอกับสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินในพิกัด128 ปอนด์พันศักดิ์นักมวยจอมเก๋าจากชัยภูมิอายุ 24 สูง 167 ตอนนี้มาซ้อมอยู่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรนะครับเป็นมวยถนัดขวาประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเดินได้ถอยเป็นอาวุธมีทุกลูกดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงดีวงในปั้มตีดีมีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดแพ้น็อกยก 3 แหลมสิงห์สอเดชพันธ์ในศึกวันต่อย 128 ปอนด์เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 68 แล้วก็ชนะคะแนนพลังบุตรแอสสันปะตองในศึกวันลุมพินี ส่วนสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินนะครับนักมวยจากสงขลาอายุ 21 สูง 170 ซ้อมสิงห์มาวินเป็นมวยเข่าบูดุดันขยันออกอาวุธหน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีถนัดขวาเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยนะครับวงในปั้มตีแข็งแรงขวางแทงได้แล้วก็มีหมัดมีศอกเสริมแทงยัดไส้แรง ล่าสุดเสมอกับสิงห์สอโชคมีชัยที่ช่อง 7 นะครับแล้วก็ชนะคะแนนสิงห์สอโชคมีชัยที่สุราษฎร์ต่อย 127 ปอนด์ทั้ง2ไฟต์ สำหรับคู่นี้ผู้ชนะนะครับผมมองไปที่พันศักดิ์ววันทวีหลากหลายกว่านะครับอาวุธหลากหลายอย่างน้อยเข้าไปก่อนนะครับน่าจะออกตัวได้แล้วก็มีโอกาสนะครับมีโอกาส ท้ายที่สุดก็มีโอกาสเป็นผู้ชนะมากกว่าด้วยนะครับจะชนะทางด้านของ สิทธิศักดิ์สิงห์มาวินไปได้ครับ ไปปิดท้ายกันที่ 3 ตัวคัด 3 ตัวชอบศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคม 2568 ตัวแรกชอบที่ผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรหน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีตัว 2 โจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับหลากหลาย แล้วก็ตัว 3 ชอบที่พันศักดิ์ววันทวีนะครับอาวุธหลากหลายครบเครื่องกว่านะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยขอบคุณครับ